วัสดีค่ะท่านผู้ชมเชฟแม่นิ่มค่ะ วันนี้เราจะพากันทำซุปมิโซะกับบะหมี่เย็นนะคะ นี่ไม่มีต้นหอมญี่ปุ่นนิ่มก็ใช้ต้นหอมซอยแบ่งของไทยเรานี่แหละค่ะ
เอาเลย
มีสาหร่ายค่ะ แล้วก็ใช้ของคิโคแมนตัวนี้นะคะซีอิ๊วลดโซเดียมกลุ่มนี้ค่ะ เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยค่ะ
ครับ
ซุปนะคะนิ่มใส่
เอาวางคาครับ
ซีอิ๊วลดโซเดียมค่ะประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ
ครับพี่ช่อง
อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่ง น้องวินคนค่ะ
ครับ
น้องวินคน
ไอ้น้อยอยาก
น้องวินทำน้องวินทำมาปล่อยแล้วนะวินจับช้อนต่อ
เอา
คนเลยค่ะคนเลย
มันอย่าจับมือทำนะ
ครับคราวนี้จะได้ใส่คิโคแมนด้วย ค่ะใช้ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม ในการช่วยเรื่องของซอสถั่วเหลืองเข้มข้นนะคะ
ไม่น้อยทำเอง
เดี๋ยวใส่ก่อนลูกเดี๋ยวใส่ก่อนเดี๋ยวขอช้อนนิดนึงค่ะเดี๋ยวขอช้อนนิดนึงนะคะ
เอาใส่ขี้โทเม
ใช่คิโคแมนน้องวินคนให้ค่ะ
เอา
วันนี้มีผู้ช่วยนะคะ แต่ปกติถ้าเป็นหม้อรุ่นนี้นะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ช้อนประมาณนี้เท่าไหร่นะคะมันจะข่วนหม้อเรา
ไม่เอาเอง
ค่ะ
เอาจอน
ค่ะค่ะ อันนี้มีผู้ช่วยทำคราวนี้พอเดือดปุ๊บเราถึงจะใส่ไข่ที่เราต่อยนะคะเนี่ยค่ะต่อยแล้วก็ตีประมาณนี้นะคะ
ไม่ไม่ไม่ เอาไม่ด้วยเอง
ค่ะ อันนี้ใส่อยู่3 ฟองค่ะ
ไม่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 
เดี๋ยวให้เดือดก่อนค่ะให้เดือดก่อนต้องให้เดือดเดือดปุ๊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 ดก่อนนะคะเดี๋ยวเราเพิ่มไฟค่ะ ของนิ่มจะใส่ผงปรุงรสเห็ดหอมด้วยนะคะ
ไม่น้อยอยากใจบัวเก่ง
น้องวินใช้มือทางนี้ลูก โรยลงนะคะเนี่ยเริ่มเดือดแล้ว ใส่ประมาณปลายช้อนค่ะก็ไม่เกิน1ช้อนชาค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน พอน้ำซุปเริ่มเดือดแล้วเราจะใส่ไข่นะคะที่เราตี
ไม่น้อยอยากทำเอง
ระวังร้อนนะคะลูกระวังร้อน
ไม่น้อยอยากทำ
ทำค่ะทำให้ทำ
เอา
ให้เป็นเส้นอย่างนี้มองเห็นไหมคะพี่นงมาทางนี้ค่ะ
ว้าว จับจมูกเลย
ใช่ ให้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ โอ้โหแล้วก็คนไปด้วยค่ะให้เขาเป็นเส้นเนาะ ระวังนะคะโอเคค่ะ ใส่ ต้นหอมเราไปด้วยนะคะถ้าเกิดมีต้นหอมญี่ปุ่นใส่ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ปิดแก๊สค่ะตักเสิร์ฟค่ะ อันนี้ซุปมิโซะนะคะต่อ1คนทานค่ะ แล้วก็เราก็ใช้สาหร่ายญี่ปุ่นนะคะช่วยแต่งหน้านิดนึง นะคะ ได้แล้วค่ะ คราวนี้เราจัดจานนะคะ อันนี้เราจะทำบะหมี่ผักเย็นกันเนาะกับซุปมิโซะ นี่นะคะสำหรับหนึ่งคนทานนะคะ แล้วนิ่มเนี่ยจะชอบงาขาวคั่วนะคะท่านผู้ชม ก็โรยนิดหน่อยค่ะ ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ คราวนี้ นิ่มจะทำน้ำซุปนะคะ ซุปซีอิ๊วเนี่ยสำหรับทานกับบะหมี่เย็นด้วยนะคะ ไม่ค่อย ใส่ประมาณ2ช้อนค่ะ หรือจะอาจจะใส่ตามที่เราตวงนี้ก็ได้นะคะ คราวนี้ที่เหลือก็เป็นน้ำเปล่าค่ะ โทษนะคะ เนี่ยน้ำเปล่าพอประมาณค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ทำง่าย เดี๋ยวใส่ถ้วยสักครู่นะคะ เราจะใส่เนี่ยนะคะคิกโคแมนรุ่นนี้นะคะท่านผู้ชม ใส่ไปแล้วเนาะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าประมาณที่เราชอบนะคะ แล้วก็นิ่มก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมื่อกี้นะคะนิ่มใส่น้ำตาลรุ่นนี้นะคะ แล้วก็นิ่มใช้ผงปรุงรสตัวนี้ช่วยนิดนึงนะคะ ให้มีความเข้มมากขึ้นค่ะ ผงปรุงรสเห็ดหอมนะคะ
ป้านง
แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
ป้านงรถกลับบ้านพังหน่อยอ่ะนุ้ยจะทำเอง
กินกับ น้องบะหมี่เย็นแทรกไว้ข้างๆนี้นะคะ นี่ค่ะ ผักข้างเคียงของเรานะคะ
นุ้ยจะจ้างเองป้านง
อันนี้ซุปมิโซะค่ะ
ป้านงนุ้ยจะจ้างเอง
นี่ซุปมิโซะนี่นะคะ ซุปมิโซะของเราแล้วก็บะหมี่ผักเย็นค่ะ มื้อเที่ยงทานด้วยกันนะคะ